สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พาเพื่อนๆมาดูเพชรเจริญการช่างครับวันนี้ เพราะว่าส่วนตัวผมนั้นยังไม่เคยรีวิวนะครับของค่ายนี้นะครับ มาจากบางเลนนะครับผมนครปฐมนะครับ โอ้อย่างปึกเลยครับข้างล่างเนี่ยทำแน่นหนามกันนะครับเนี่ย เป็นตัวเดิน
จะเข้าไปดูใน YouTube
สิบสอง เอช ที นะครับ
พิมพ์นะคนคนโคอะไรวะเดี๋ยวผมก็
รถไถทองคำพี่
เออผมก็ดูอยู่
<laughs> แล้วมีคนดูอยู่ด้วย แม่
ยังว่าเมื่อวานเมื่อวานเห็นว่ามาถ่ายรถ ลั่นแทกเมื่อวาน ว่าเอ๊ะจะรอดู
เป็น ฮีโน่นะครับ เจ โอ แปด ซี นะครับผม พร้อม เทอร์โบนะครับผมขนาดแรงม้านี่อยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบม้านะครับเจ้าเครื่องตัวนี้นะ
อย่าลืมเข้าไปดูนะ
ใบแท็กแปดสิบเซน อุปากกว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะสามเมตรยี่สิบนะครับเนี่ย ตู้นวด ตู้นวดหกฟุตป่ะพี่ โอ้หกฟุตนะครับ โอ้จัดว่าเป็นรถใหญ่เลยนะครับเนี่ย รถเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำมาแค่ ห้าจุดห้า นะครับตู้นวดนะครับ แล้วก็ปากเมตรไอ้ปากนี่จะจะแค่ สามเมตรนะครับแต่ว่ารถตัวเนี่ยต้องอัพไซส์มานะครับ ถ้าแถวภาคกลางนะครับก็จะได้บรรจุได้เยอะๆแล้วก็เกี่ยวได้ไวนะครับ มาดูการทำงานของ พี่เพชรหน่อยนะครับ เพชรเจริญการช่าง โอ้ดูช่วงล่างนะครับยังปึ๊กเลยนะครับเนี่ยทำได้สูงเลยนะครับ ทั้งล้อนำแล้วก็ ตัวตัวเดินนะครับ ไปแล้วครับ ข้าว ข้าวก็ เหมือนกับว่าน้ำจะไม่ค่อยถึงนะเพื่อนๆแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ รวงน้ำไม่ค่อยก้มนะครับผม ถ้าถ้ารวงก้มนี่ข้าวจะงามเลยนะครับตัวนั้นถ้าเกี่ยวมาก็จะออกดีโอ้แต่นั้นก็ออกดีอยู่นะครับเนี่ย ออกดีอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวไปได้เยอะนะครับผมแล้วตู้นวดนั้นใหญ่ข้าวก็เลยออกดีครับเพราะว่า ปากนั้นกว้างครับเก็บไปได้เยอะๆนะครับก็เลย ออกได้เยอะนะครับ อ่ะอ่ะพี่เพชรได้หล่อนะครับผม ต้องคู่กับน้องพรนะครับ น้องพรกินรีนะครับผมตัวนั้นจะเป็นน้องแต่ แต่อันนี้จะเป็นพี่นะครับ <laughs> เป็นเกลียวดันนะครับเพื่อนๆ แบบนี้หมดปัญหาเรื่องข้าวติดคอครับดันอย่างเดียวครับ ก็แปลงนี้ก็ประมาณสามสิบไร่นะครับผมก็เอาข้าวเออเอารถมา รถลากมาสองคันเลยนะครับเนี่ยมีสิบล้อกับหกล้อนะครับ ตัวครับนากว้างมากเลยนะครับ พี่เพชรบอกว่าสบายสบายนะครับมาคันเดียวเพราะว่าไม่เจอหลุมนะครับ โอ้ข้าวออกดีอยู่ครับนะ สีสันนั้น สวยงามนะครับ ตามสไตล์ของคนไทยนะครับชอบ อะไรที่มัน สวยๆงามๆนะครับ ปั๊มแฝดขนาดเบอร์ยี่สิบสามนะครับผมไม่รู้ว่าของอะไรนะ น่าจะไดกิน ออโต้เดินนั้น โซ่อยู่ที่สี่สิบแปดข้อนะครับ มาตรฐานของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของรุ่นใหญ่นะถ้าเป็นรุ่นเล็กลงมาก็ จะเหลือแค่สี่สิบห้าเลยนะครับ ดูการเกี่ยวหน่อย สะอาดนะครับใช้ได้อยู่ ข้าวนั้นไม่ค่อยร่วงนะครับ แล้วมีที่ตีฟางมาเลยนะครับเนี่ยที่กระจายฟางนะครับ ครับ ดูดิหมุนอย่างไวเลยนะครับเนี่ย โอ้ ถ้าเจอช่วงไหนฟางหนาๆก็ เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ อ๋อเก็บได้เยี่ยมดีนะครับข้าวไม่มี ไม่มีออกก้นมาเลยนะครับเนี่ย ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ สอบผ่านนะครับ <laughs> นี่นะครับก็มาเจอตานะครับเพื่อนๆ เอาข้าวไว้ให้ไก่นะครับประมาณอุ้มหนึ่งนะครับใส่อีแตนมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรถอีแตนตาหน่อย โอ้ยัง ใช้ได้นะครับเป็นอีแตนแถวภาคกลางนะแต่สนใจเครื่องตัวนี้นะครับนี่
ซื้อมา
ที เอฟหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
ซื้อมาสี่หมื่นแสนสี่หมื่นสี่หมื่นสองพัน
ไอตัวโครงรถนี่นะ อ๋อไม่รวมหัว อ๋อนี่นะครับซื้อมาสี่หมื่นสองนะครับอีแตนนี่นะครับเนี่ย
เครื่องเอาเปลี่ยนไป
แล้วก็หัวนี่ถอยมาแกะกล่องนะครับเจ็ดหมื่นกว่านะหัวเนี่ย โอ้รวมเบ็ดเสร็จก็แสน แสนกว่านะครับแสนหนึ่งหมื่น หมื่นกว่าบาทแม่ <laughs> นี่นะครับเห็นเพื่อนๆถามหานะไปเจ้าเครื่องตัวนี้นะยันมาเอาตัวร้อยหกสิบแรงนี่นะครับถ้าเป็นมือสองในราคานี่โอ้โหรู้สึกว่าจะ สี่หมื่นอัพเลยนะครับ มีแต่สี่หมื่นสองสี่หมื่นสี่สี่หมื่นหกเลยนะครับ
เออ เก็บใบทิ้งกองแกงเกาะกองมา
เนี่ย แล้วก็เป็นไม่ใช่สตาร์ท เสียงนิ่มๆเลยนะเพื่อนๆ รอบมาไวมากๆเลยนะครับ ก็ใส่อีแตนเนี่ย วิ่งดีอยู่แล้วครับตัวนี้ นะโอ้โหเดินเบาได้ ถือว่าเดินเบาได้นิ่งๆเลยนะครับในรอบต่ำสุดเลยนะครับ เนี่ย โอ้ สงสัยที่ผม <laughs> จะหาจัดตัวนี้ดีแล้วมั้งครับเนี่ยเอาตัวสิบหกแรงเลยนะที่ผมจะไปใส่แตนของผมนะครับ แต่ว่าผมจะหามือสองมาใส่นะครับ ไอ้โอ้รถตาซื้อมาได้คุ้มนะครับเนี่ย สี่หมื่นนะครับ ขายไหมตา
โอ้ย หาขายอะไรวิ่งมาไล่มานาใส่โก้กันทุกวัน
เหรอ โอ้เสียดายนะครับตาไปหาซื้อได้ราคานี้เนี่ยสี่หมื่นพร้อมใช้เลยนะครับ
มันก็ รถของพี่น้องญาติทุกสาย
อ๋อครับ
ไปซื้อแค่ทุกสายวิ่งหาก็เป็นวันสองวันเหมือนกันแหละ
อ๋อ อ๋อครับ มาจากกำแพงเพชรนะครับซื้อมาในราคาสี่หมื่นนะครับเนี่ย
เจอญาติพี่น้องก็บอกห้าหมื่น ผมก็ต่อสี่หมื่นทวน
สี่หมื่นถ้วนเลยนะครับ
ใช่สองสองพัน
ถามซื้อตาตาก็ไม่ขายนะครับไว้ใช้งานทุกวันนะครับ โอ้
ทุกวันก็วิ่งไล่มานาหาไปเรื่อย
โอเคครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ